วันนี้จะพาไปบุกกระท่อมจุดเริ่มต้นของความรักแบบโหดๆแต่แอบหวานของไอเสือมืด Poh Natthawut ในละครวนาลีที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เป็นกระท่อมธรรมดาธรรมดาแต่ว่าโรแมนติกสุดๆ เพราะถ่ายทำอิงแมกไม้ในป่านครนายก และถือเป็น location หลักของคู่มวยเอก เอ้ยคู่พระนางพี่ป๋อกับนางเอกใหม่น้องมิวลักนารา ที่ต้องมาใช้ชีวิตติดป่ากันสองคน หลังจากเสือมืดวางแผนหลอกจับตัวสาววิชุดามาเรียกค่าไถ่แต่ก่อนจะมีซีนหวานๆพระเอกพี่ป๋อก็ขอรับน้องด้วยซีนโหดกันก่อน เพราะนอกจากจะช่วยติวเรื่อง acting แล้ว ยังยอมสอนคิวแอคชั่นขั้นเทพ ให้น้องมิวแบบฟรีๆอีกด้วยค่ะ
เป๊ะ อ่ะปั๊บ ปัง
ชกหน้า
ปังปังปัง ไม่ใช่คนเดือดอ๋อคนละเรื่องครับคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง โทษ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 ว่าจะน้องเหนื่อยมากเพราะว่าตัว ต้องโดนฉุดกระชากลากถูอยู่ตลอดเวลา
ใช่เพราะว่ากลัวค่ะกลัว เล่นเล่นจริงเล่นจริงพี่เขาเล่นแบบตึงเลย <laughs> ตกใจเหมือนกันค่ะ
โดนไปกระแทกทีนึงด้วยโดนข้อมือก็ไปทีนึง
<laughs>
คือก็อยากจะให้ เขาเรียกอะไรอ่ะเราไม่ได้ทำให้เจ็บแต่ว่าให้มันมีความรู้สึกบ้างมันเฉียดเฉียดอะไรอย่างงี้
ไม่เฉียดแล้วพี่ปอ
ผมไม่เฉียดแล้วเหรอ
<laughs> ไม่เฉียดแล้ว
ไม่ได้โหดจริงๆหรอกแต่เป็นการแกล้งโหดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจะมีมุมน่ารักน่ารักมากๆเลยที่จะแบบว่าแฟนๆจะได้ดูไปชมไปแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะครับว่านาลีจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องอยู่ในความทรงจำของคุณผู้ชมทางช่อง3อย่างแน่นอนครับ
ทีนี้เราก็เริ่มเห็นนะคะเห็นพี่ป๋อเป็นเสือมืด ไปแล้ว
ที่น่ารัก
ที่น่ารัก เห็นน้องมิวเป็นวิชุดาที่แสนซนแก่นเซียว
ก็ฝากวนาลีในเวอร์ชันนี้ก็คงเป็นเวอร์ชันที่ อาจจะไม่ได้เหมือนของเดิมเลย เพราะของเดิมมันแบบ20 ปีมาแล้วเนาะอันนี้แล้วมุมมองของเราก็จะมองต่างไป ส่วนสำหรับพี่ป๋ออาจจะเห็นในหลาย ๆ บทบาทมาแล้วก็ลองมาดูในลักษณะที่เป็น romantic comedy ดูบ้าง